วันนี้นะครับตอนเย็นประมาณสัก
ครับ
6:40 นะครับมีเหตุการณ์เรือด่วนคลองแสนแสบ
อืม
นะครับ วิ่งไปชนกับโป๊ะแถวท่าน้ำวัดเทพลีลานะครับซึ่งอยู่แถวรามคำแหงแล้วตอนนั้นโอ้โหช่วงเย็นๆเนี่ยเรือด่วนคลองแสนแสบเนี่ยลำหนึ่งก็เป็นร้อยคน
อืม อื
นะ
ม
พอชนเข้ากับโป๊ะแล้วเรือก็ค่อยๆจมลงจมลงนะฮะแต่ว่ายังเคราะห์ดีที่ผู้โดยสารรู้ตัวแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปบนโป๊ะนะฮะนี่นะฮะผู้โดยสารคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเรือเนี่ยขึ้นเรือมาจากท่าเรือตรงประตูน้ำนะครับ แล้วตอนนั้นคนเยอะมากเพราะพนักงานเนี่ยบอกว่าอันนี้เป็นเรือเที่ยวสุดท้ายแล้วนะครับ
อ๋อ
เรือเนี่ยจะไป แล้วก็ขับออกมานะครับตอนนั้นผู้โดยสารประมาณสัก100
อืม
กว่าคนนะฮะ
ก็คนไปบอกว่าเที่ยวสุดท้ายใช่ไหม
เที่ยวสุดท้าย
ไปบอกว่าเที่ยวสุดท้าย
ก็เลยอัดกันไปเลย
แต่ปกติช่วงเย็นคนก็เยอะอยู่แล้วนะ
ครับ
เรือคลองแสนแสบเนี่ย แล้วปรากฏว่าผู้โดยสารคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าคนขับเรือขับสายไปสายมาสายไปสายมาดูมันผิดปกติอ่ะ
อืม
ก็มีผู้โดยสารบางคนเนี่ยขอลงจากเรือนะฮะแต่ก็เทียบท่าไม่ได้จนกระทั่งมาถึงท่าเรือวัดเทพลีลาเรือก็ยังสายไปสายมาจนกระทั่งไปชนเข้ากับโป๊ะนะฮะ พอชนปึ้งเสร็จแล้วเนี่ย ผู้โดยสารแต่ละคนก็รีบเลยนะฮะรีบขึ้นเรือไปที่โป๊ะนะฮะแล้วเรือก็ค่อยๆจมลงจมลงนี่นะฮะ ก็มีอาจจะมีบ้างที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังไม่มีใครตกน้ำตกท่านะครับ
ครับ
แล้วทางพันตำรวจโทจีรวัฒน์ยอดกระโหมนะฮะสารวัตรของหัวหมากนี่นะฮะสน.หัวหมาก เขาเล่าให้ฟังนะครับว่า หลังจากชนแล้วเนี่ยคนขับเรือก็หนีไปเลยนะครับตอนนี้ต้องเรียกเจ้าของเรือมาสอบดูว่าคนขับเรือนั้นเป็นใคร
อืม
แล้วจากที่ผู้โดยสารบางคนเล่าให้ฟังก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่าหนึ่งคนขับเมาหรือเปล่าโอ้โหนี่เรื่องใหญ่นะ
อืมเพราะว่ามันสายไปมาใช่ไหม
เมาหรือเปล่า มันสายไปมาสองหรือเป็นเพราะว่าน้ำในคลองเนี่ยมันมากเกินไป
อืม
สูงมากจนกระทั่งไม่สามารถที่จะบังคับเรือได้ นะฮะ
โหนี่ยังดีไม่มีใครตกน้ำนะเนี่ยเพราะว่าคลองแสนแสบไม่ต้องพูดถึงเลยอะ
เออ ถ้าตกลงไปแล้วก็
โอ้โห
โอ้โห
ล้างตัวทั้งวันอะ
เออ
อืม
แล้วไปเรือสายได้ยังไง
นั่นน่ะดิฮะ
ครับ
ถ้าเมานี่โอ้โหเมาแต่หัวค่ำเลยเหรอ6 โมงกว่านะใช่ไหม
<laughs> 6 โมงกว่าตอนเย็น
เออ
เมาแต่เย็นเลย
จะขนาดนั้นเลยหรือว่ามันเป็นเรื่องของกระแสน้ำ
กระแสน้ำเหรอมัน
อืม
แล้วเรือลำอื่นไม่เห็นเป็นนี่ ใช่ไหม
อืม
หรือว่าคนเยอะไง
คนเยอะเกินควบคุมไม่ได้หรือยังไงมันก็หนีไปซะนี่
เออ
หนีไปแล้ว นะฮะ แล้วก็ยังไม่หมดนะฮะแหมคนกรุงเทพช่วงวันสองวันนี้เจอกับเรื่องน้ำเยอะนะฮะ
ครับ
ทำไมฮะ
ตอนประมาณสัก 11 โมงนะครับ มีท่อประปาเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก3 เมตรแตกนะครับแถวหน้าห้างเซ็นเตอร์วัน นะฮะ แถวตรงนั้นก็อยู่เขตราชเทวีนะฮะอนุสาวรีย์ชัย
อนุสาวรีย์ชัยเลย โอ้โหเซ็นเตอร์วันเนี่ย
นะใช่ก็ปรากฏว่าตอนนั้นน้ำทะลักขึ้นมาบนถนนเพียบเลยนะครับ รถลาก็ติดกันเป็นทิวแถวเลยนะฮะตอนนั้นจริงๆแล้วถ้าหากว่ามันปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นการจราจรก็หนาแน่นอยู่แล้ว
ใช่
นะครับ
นะฮะ
ตอนนี้ทางการประปานครหลวงก็ต้องรีบเข้าไปซ่อมแซมนะครับ
ครับ
สาเหตุท่อประปาแตกนะครับก็น่าจะมาจากอายุการใช้งานค่อนข้างนานนะฮะทำให้ไม่สามารถ รับแรงต้านของน้ำเอาไว้ได้นะครับข้อต่อก็เลยเกิดการชำรุด แล้วน้ำก็เลยพุ่งขึ้นมาบนผิวการจราจรนะครับ นี่นะฮะ
เห็นราชปรารภแตกก็แตกบ้าง
เฮ้ย
2 วันติดเลยเหรอ
ไอ้นี่ตลกอ่ะแตกเพราะอะไรเพราะว่า
มันชำรุดข้อต่อชำรุด
อายุการใช้งานนาน หมดอายุท่อประปาหมดอายุ
ไม่ได้มีอะไรไปฉกโดนนะ
อย่างที่ราชปรารภเมื่อวานนี้ก็คือรถแบ็คโฮไปเจาะโดน
ถูกต้อง
ใช่
ใช่ไหมฮะจะทำท่อร้อยสายไฟ แต่นี่อยู่ๆก็แบบเกิดหมดอายุสิ้นสภาพ
สิ้นสภาพ <laughs> ตอนนี้พอดี
รถติดนะฮะเห็นบอก ช่วงที่ น้ำทะลักออกมาประมาณ 11 โมงได้นะครับ
ตั้งแต่ 11 โมง
ครับ
นี่เห็นบอกจะซ่อมเสร็จประมาณสักช่วงที่ผ่านมาใช่ไหม
2 ทุ่ม
ประมาณ 2 ทุ่ม
ไม่รู้เสร็จหรือยัง
ไม่รู้เสร็จหรือยังเนี่ย เอาส่วนเรื่องของความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนนี้ห้างใหญ่ก็คือห้างซูเปอร์ชิฟที่ภูเก็ตนะฮะสำนักงานใหญ่ ก็วันนี้เนี่ยทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับคุณไมตรีอินทุสุดก็ไปตั้งศูนย์อำนวยการอยู่ที่ลานหน้าห้างซูเปอร์ชิฟนะครับเพราะว่าก็จะต้องรองรับเรื่องของความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะครับ เนี่ยนะฮะ ผู้ว่าบอกนะครับว่า ห้างแห่งนี้เนี่ยนะครับมีการขออนุญาตสร้างอาคารทั้งหมด4ฉบับนะครับเป็นโกดังเก็บของเนื้อที่รวมประมาณ 4,000 ตารางเมตรแล้วก็อาคารขายสินค้าเนื้อที่รวมประมาณ 7,700 ตารางเมตรรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดพื้นที่ที่ถูกเพลิงไหม้เนี่ย31 ไร่ได้รับความเสียหายทั้งหมดนะฮะ เมื่อวานนี้ก็ดับเพลิงกันถึงตี 2นะฮะหลังจากเกิดเหตุตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็มีร้านข้างเคียงเป็นร้านขายเหล็กเส้นแล้วก็อู่ซ่อมรถได้รับความเสียหายอีก2หลัง รถยนต์อีก3คันนะครับที่ได้รับความเสียหายนะครับ ล่าสุดทางผู้ว่าก็ประกาศให้เขตพื้นที่ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นเขตภัยพิบัตินะฮะ แล้วก็ จะต้องให้ความช่วยเหลือพนักงานของห้างที่นี่เนี่ยห้างใหญ่มากมีพนักงานทำงานทั้งหมดประมาณ 3,500 คน เป็นคนไทยประมาณ 2,700 กว่าคน นอกนั้นที่เหลืออีก700 กว่าก็เป็นแรงงานต่างด้าวนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าตกงานภายในคืนเดียวนะฮะ จากการตรวจสอบสาเหตุเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบว่า สาเหตุของเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ยมาจากไหนอย่างไรนะครับ เนี่ยฮะ แต่ก็ไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
อืม
ตรวจสอบไปที่โรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาล เอกชนหรือว่าโรงพยาบาลรัฐเองก็ไม่มีรายงานคนเจ็บไปรักษาตัวแต่ว่ามีรายงานเรื่องของคนสูญหายฮะที่มีข้อมูลว่ามาแจ้งเหมือนกันนะฮะว่ามีบุคคลสูญหาย
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
นี่ถือว่าเป็นไหม้ครั้งใหญ่ของภูเก็ตเลย
ใช่
ใช่ฮะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อฮะ
ครับ